นี่ใหญ่เท่าตัวเมย์เลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยข้างล่างมีของด้วยอ่ะ
ไหนอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันไม่ธรรมดาแล้วอ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ เมจิค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ซึ่งก็เป็นวันเกิดของเมย์เองค่ะ เย้ ตอนนี้เมย์อายุ สิบเก้า ปีแล้วค่ะทุกคน เมย์จะดีใจทำไมก็ไม่รู้เนาะ แก่ขึ้นอีกปี คือจริงๆแล้วอะตอนแรกอะเมย์ก็จะจัดงานวันเกิด แต่ว่าเมย์ลืมไปว่าอีกไม่กี่วันจะวันเกิดเมย์แล้ว แล้วเมย์ก็ขี้เกียจค่ะ ก็เลยเออไม่ได้จัด ก็ปีนี้นะคะ เมย์ก็อยากให้มันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะคะ อืม เมย์ก็เลยคิดว่าจะแค่ออกไปทำบุญแล้วก็ไปกินของอร่อยแค่นั้น จริงๆในใจลึกๆเมย์ก็อยากได้ของขวัญวันเกิดนะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าเกิดมา สิบเก้า ปีอะเมย์ไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดเลย แต่เมย์ไม่รู้จะไปเอาจากใคร ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาดราม่าของขวัญเฉยๆ <laughs> ก็เดี๋ยวแผนวันนี้นะคะ เราอะจะไปไหว้พระไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะ อืม แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ โอเคทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เสร็จภารกิจแรกแล้วนะคะ คือการมาทำบุญไหว้พระ ภารกิจต่อมาคือ ไปกินข้าวค่ะ เย้ แล้วก็ภารกิจก่อนที่จะไปกินข้าว ของขวัญวันเกิด
บอกใครวะ
แกตากล้อง ของขวัญวันเกิด
ไม่มี
ฮะ แกรู้ไปเรื่องวันเกิดเขาวันเนี้ย
ต้องให้ด้วยเหรอ เอาจริงไหมเนี่ย ทำไมเอาจริงๆฉันรู้แต่ฉันไม่ให้อ่ะ
รับสมัครตากล้องใหม่ค่ะทุกคน ประกาศรับสมัครตากล้องใหม่
ประกาศ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ของขวัญน่ะ
อะไร
รู้จักกันมาตั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน เฮ้ย รู้จักกันมาตั้งนาน ทำไมของขวัญไม่เคยจะได้เลย ไม่เคยได้สักปีเลย
นี่ไงมีเราเป็นของขวัญอยู่แล้วเอาอะไรอีกอุ้ยน้ำลายเธอ
เขาบอกแล้วว่าไม่มีใครให้ของขวัญเรา
โอเคหิวแล้วไปกินข้าวก่อนนะ
อืมไปไปกินข้าว
ไปปะ ออกเลยนะ
ไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้ว เย้
เย้
ดูดิช้อนเขาสวยมากเลย เป็นช้อนสีทอง
ขโมยกลับไปเมนูเขาเยอะไหม
เยอะมากตอนนี้เขายังไม่เปิดจริงจังอะร้านเนี้ย
จริงเหรอ
เขาเป็น soft opening อยู่ ตอนนี้เราก็กำลังรออาหารอยู่ เขาอะเตรียมอาหารสุดพิเศษให้เราด้วย เรามารอดูกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ
จัด One hour later.
ทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมากแล้วเราต้องไปไหนต่อตากล้อง
เราก็จะกลับบ้านกันไงแต่ก็ไม่ไหวแล้วแต่ก็เหนื่อยแล้วกินอิ่มต้องกันนอน
เราก็จะกลับบ้าน สรุปไม่มีของขวัญให้เราจริงเหรอ
คือพูดว่าไม่มีก็คือไม่มีปะ ทำไมต้องมาเซาซีอ่ะ ไม่ต้องมาทำหน้าเจ๊กเจ๊ก
โอ้ยเศร้าทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไป เดี๋ยวเรากลับไปนอนดีกว่าคลิปนี้ไม่ลงแล้วดีกว่าเฮ้ยคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคือแบบ เศร้ามากเลยเป็นวันเกิดที่ไม่ใช่วันเกิด หรือว่าจริงๆเราอาจจะมีใครเซอร์ไพรส์เราก็ได้เนาะในตู้เย็นจะต้องมีเค้กแน่ๆเลยเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็จะเจอกล่องของขวัญบนตู้เย็นต้องใช่แน่ๆเลยอะทุกคนโอเคเราจะถ่ายทุกอย่างนะคะวันนี้เพราะเราไม่รู้จะให้คลิปนี้มันเป็นยังไง <laughs> ถอดรองเท้าแล้วนะคะแล้วก็ ไปดูในตู้เย็นดีกว่ามีเค้กไหม ไหนเค้กนะทำไมมันรกจังไม่มีเค้กหรอหรือว่าอยู่ตรงช่องบน <laughs> รกมากไม่มีเค้กอ่ะไม่หรือว่าเราจะไม่มีของขวัญวันเกิดจริงๆวะ <laughs> ว่าจะไม่เศร้าแต่ก็เศร้า ทุกคนมันแบบเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลย นี่มันกล่องอะไรอะทุกคนเฮ้ยกล่องอะไรอะตากล้องกล่องอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกล่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาถ่ายให้หน่อยดิจะปิดคลิปมานะเมื่อกี้ ทุกคนกล่องอะไรอะ
เอ๊ะกล่องอะไรอ่ะ
ดูสิใหญ่เท่าตัวเมย์เลยอะกล่องอะไรอะตากล้องรู้ปะเนี่ย
เออ ไม่รู้เข้ามาก็เห็นเลยเนี่ย
หรือว่า ทุกคน
หรือว่า
หรือว่ามันจะเป็นมันจะเป็น
มันจะเป็นอะไร
ระเบิด
หรืออาจจะเป็นหมาที่เธออยากได้
เฮ้ยฉันว่านะมันต้องเป็นทองคำแท่งมูลค่าสิบล้าน้
เป็นไง ติดติด โอ ย
เราจะเปิดแล้วนะทุกคน
โอเค โอเคแง้มดูก่อนได้ไหมมีเอ้ยมีรูอยู่แง้มดูได้ไหม
เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
ทุกคนคิดว่าใครซื้อกล่องนี้ให้เมย์คอมเมนต์ดิ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อย
<laughs> แต่เขาก็เป็นคนหา
ทุกคนแฮชแท็กใครซื้อกล่องให้เมย์ หนึ่งสองสาม
อู้ อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยของใครอะ Happy Birthday celebrate
ทำไมตัวมันใหญ่จังวะอุ้ยจะถึงเพดานบ้านแล้ว
เฮ้ยของใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมีของด้วยอ่ะ
ไหนอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันไม่ธรรมดาแล้วอ่ะเฮ้ยมันมันไม่ธรรมดาแล้ววะหรือแฟนฉันซื้อให้
เธอไม่มีแฟนค่ะ
คือมันมีกล่องปริศนาส่งมาที่บ้านเราแล้วข้างในมีของอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะมาเราจะมาตั้งกล้องดูนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นตัวอะไรขยับอยู่ข้างหลังอะ อ๋อ เฮ้ยมีหมีหมีขยับเฮ้ยเฮ้ยหมีขยับเฮ้ยมีหมู หมูหมูอ้วนด้วยเนี่ยแกใส่เสื้อตามฉันว่ะ
อร่อย
ทำไมตากล้องเปลี่ยนเสื้อหลายชุดจังวันหนึ่งของมันเยอะมากเลยดูดิ ทุกคนจริงๆมันเยอะมากเลยนะดูดิ เฮ้ยมี Dior ด้วยอ่ะ Dior กระเป๋าหรือเปล่ามาเราจะมาแกะก่อนแกะกล่องกันนะคะ แกะกล่อง ขอ sound effect หน่อยค่ะ
เอาเลย ฮิว
หิว
ฮิฮิว
หิวนึกว่าขบวนขันหมากนี่อันแรกเป็น Dior Dior อะไรอะข้างในกระเป๋าหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลิปสติก <laughs> ทำไมไม่ใช่กระเป๋าอะทุกคนเศร้าอะปีนี้ไม่เห็นได้กระเป๋าเลย ทุกคนเมย์เจอสิ่งที่น่าสนใจมาก มันคือหมีหรือหมูอะทุกคนดูดิแกะออกมาเลยได้ไหมอะอยากกอดแล้วอะอุ้ยขอบคุณนะใครซื้อให้เมย์เมย์รักมากเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยมันคือหมี อ่ะจำไหมอุ้ยไม่เอา
เฮ้ยอย่ายุ่งฉันจะต้องจุบคนแรกนะคะทุกคนดูนะ
โธ่
เฮ้ย ทำไมแบบแปลกน่ารักจังเลยน้องเมย์ขอตั้งชื่อนะคะว่าน้องม่วนน้องม่วนเพราะว่าน้องเขาเป็นหมีแล้วน้องเขาก็เป็นหมูแล้วน้องเขาก็อ้วนน้องม่วนน่ารัก
เออถอดได้ป่าวะ
หัว อันนี้ฮามากหัวล้าน มาอันต่อมาเลยนะคะเฮ้ยถังขยะหมีเฮ้ยทุกคนของหมีเยอะมากอะเฮ้ยเมย์ว่าคนที่ซื้อนี้ให้เมย์ต้องรู้แน่เลยว่าเมย์รักหมีขนาดไหนอะเฮ้ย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 เขาตื่นเต้นอะ เขากันแกหน่อยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหฉีกเองเลยเหรออุ้ยเฮ้ย
เขาชื่ออะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
จื้อ ข้าเป็นราชาหมีจงเรียกข้าว่าเจ้าหญิงหมีแพะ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 เฮ้ย หมีเฮ้ยทำไมของหมีเยอะมากเลยอะแกเฮ้ยแกของหมีเยอะมาก
มีหวีด้วย
โอ้ย
แปรงฟัน <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเลยตื่นเต้นมากเลยอะเฮ้ยรีวิวไม่หมดจริงว่ะดูดิหมีวินโกยหมีมาดิโกยหมีมาโกยซีหมีเฮ้ยโกยซีหมี
ก็สี
เฮ้ยเป็นของที่เมย์ต้องใช้แบบในมหาลัยทั้งนั้นเลยอะเมย์จะต้องแบบมีกล่องดินสออะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมุดโน้ตอะไรเงี้ยเป็นของที่แบบ useful มากเลยเฮ้ยเยอะมากทุกคนนี่คือกองทัพหมีอันนี้อะไรอะไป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 วางไว้หน้าบ้านนี้เอาเอาไปแทนอันเก่าดิเอาอันเก่าออกมาเลย
โคตรอีด
<laughs> นี่อันต่อไปเฮ้ยอันนี้เขาอยากได้มากเลยอะ
มันคือหมวกอะไรอ่ะ
หมวกบลูเบอร์รี่ไงบลูเบอร์รี่
ไม่ชอบกินบลูเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่แต่เฮ้ยเขาเคยไปดูในช็อปแล้วมันไม่มีของ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เขาใส่สิ เฮ้ยเข้ากับชุดนี้มากเลยอ่ะวินเข้าไหมเข้าไหม
เฮ้ยดีอ่า ไหนเอามายิ้มใส่หน่อยเอามายิ้มใส่หน่อย
<laughs> ทำไมเขาเขาตื่นเต้นทุกอันเลย
มันไม่ได้อะอะไร
<laughs> มันไม่ได้ว่ะ Oh my god what is this ทำไมทุกอย่างคือแบบดีมากเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
นั่นแหละ
อันนี้อะไร Clinique Clinique อันนี้อะไรอะ อะไรอะ อะไรวะ คืออะไรวะโอเคโอเคข้ามข้ามข้ามไปนะคะอันนี้อะไรเฮ้ยนี่แม่อยากได้มากเลยทุกคน
<laughs> อันนี้วินขอ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอ ขอ
คอนเกิดใครก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเขียนว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใครเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เซอร์ไพรส์เมย์หรือว่าความจริงมันไม่ใช่ของเมย์ว่ากล่องนี้เฮ้ยมันจะมีใครที่ลงทุนซื้อให้เมย์ขนาดนั้นอะ
เออ นั่นดิมันจะมีใคร
เออใช่ปะอันนี้เป็น AirPods Pro เว้ยทุกคนที่มันเพิ่งออกใหม่ล่าสุดอะคือเมย์ไปดูที่สยามแล้วมันไม่มีของเมย์อยากได้มากเลย วันนี้เราจะส่งมอบหูฟังอันเก่าให้กับคนแถวนี้ดีเราจะส่งมอบดีไหม
ทำคลิปต้องทำคลิปไหม
<laughs> ทำคลิปส่งมอบแทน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 โอ้โหของมันเยอะมากทุกคนแกะจนเหนื่อยอะ
ส่งให้วินไหมแล้วเดี๋ยววินกลับไปดู
ไม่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 เป็นไร อันนี้เอ้ยอันนี้บลูเบอร์รี่อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เบอร์เบอรี่
เฮ้ยถุงสวยอะ
<laughs> ใช่ไหมแกะไงวะ
ฉีกไปเลยปังออกมา
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยมีโบด้วยเอาโบมาผูกไหมแกะให้หน่อยสิครับ
รับ อะไรอ่ะ
ดูแลอะไรลิปสติกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยกล่องสวยมากทุกคน
ทาเลยทาเลย
ใช้เลยเหรอ
อืม
ไม่เกรงใจหน่อยเหรอเธอ
ใช่ เฮ้ยสวยไหมแดงไปปะ <laughs> ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาหน้าขาวๆจะไว้ใจได้กา ต่อมา เอ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยนี่เป็น blush on ที่เขาอยากได้
Blush on คืออะไรอ่ะ
blush on คือที่ปัดแก้มไง
เหมือนในเหมือนใน Photoshop ป่ะที่เขาไว้ปัดสีอ่ะ
Photoshop ไม่ใช่นี่เขาไว้ทาแก้ม เฮ้ยสวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
จ้า
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บตากล้องเก็บนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์เปิดกล้องเอ้ยเมย์เปิดกล่องเสร็จตากล้องช่วยเคลียร์ที่บ้านให้ด้วยนะ
โอ้ย
โอเคขอบคุณมากต่อมาอะไร
ฉันเป็นตากล้องหรือว่าเป็นแม่บ้าน
อันนี้เป็นอะไรน่าจะเป็นครีมนะคะครีมทุกคนนี่อะไรกล่องอะไรอ่ะ Balenciaga นี่คือ Balenciaga ข้างในจะเป็นอะไรให้ทาย
อืม
กระเป๋าเหรอ
อาจจะเป็นเสื้อแหละ
ฉันว่ากระเป๋าไม่ก็รองเท้าเพราะเสื้อมันไม่น่าหนักขนาดเนี้ยเสื้อมันต้องเบาๆเฮ้ยเสื้อเหรอหมดแล้วนะ
เสื้อสิบตัวไงในกล่องเดียว
เอ๊ะ รองเท้า
ไหนดมดิดมหอมไหมเนี่ยมือใหม่ปะ
เย่ ดมหอมจังอันนี้รองเท้า เขาเคยอยากได้คู่นี้ด้วยแต่ไม่มีตังค์อ่ะมันแพงไม่มีตังค์อ่ะได้แล้วเหรอ
เนี่ยได้แล้ว ไม่ดีใจเหรอได้แล้วเนี่ย
<laughs> เย
ใช้ไซส์ตัวเองเปล่าเธอดูก่อน
่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออวะเขาใส่ไซส์สามหกนี่ไซส์อะไรไม่ใช่นี่สามหก
ไซส์อะไร นี่สามเก้า สามเก้า
เอ้ยสามเก้าเหรอ
สามเก้า
เฮ้ย มันสามห ก สามหกทุกคนใช่เมย์ใส่ไซส์สามหกนะเผื่อจะมีใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากซื้อรองเท้าให้เขานะเขาใส่ไซส์สามหกถ้ารองเท้ารุ่นอื่นปกติก็จะใส่ประมาณสามเจ็ดนะแต่ว่าถ้าเป็นบาลองแบบเนี้ยจะใส่สามหก
อ๋อ เห็นเขาบอกเป็นแฟนกันแล้วเวลาใส่แล้วมันจะเลิกกันถ้าให้เกี่ยวเหรออันนี้เกี่ยวจริงปะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าอืมอืมคือถ้าสมมุติเราให้รองเท้าหรือให้อะไรอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอ่ะให้เขาอ่ะไปเจอสิ่งที่ดีกว่า get ปะคือให้เขาใส่อ่ะเพื่อแยกทางจากเราอืม
อืมอืม อ๋องี้งี้ถ้าเกิดใครมีแฟนถ้าแบบอยากเลิกกับแฟนก็คือซื้อให้เป็นของขวัญ
มันก็จะเป็นบางคู่อะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าคนมันไม่ใช่คู่กันอ่ะมันก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ
อ๋อโอเคเราเราว่าเราเปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะไปต่อมา เราว่าเราเปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
<laughs> ต่อมาอะไรดีวะนี่นะคะก็คือป้าดา ไม่แก้มุกให้เลย
พาด้าไม่ใช่เหรอ
พราด้าเออพราด้าเปิดออกมาคิดว่าเป็นอะไร
อ๋อ กล่องแบบนี้ก็น่าจะเป็นแหวนปะ
<laughs> นี่นิ้วคนหรือนิ้วช้างวะ
แหวนแหวน แหวนเพชรอะแหวนเพชร
จริงเหรอ
เออไม่แน่อาจจะเป็นแหวนเพชรลองเปิดดูเคาะกันเคาะกัน เขย่าเขย่า
ฮัลโหล
ว่าไง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ไม่มีอะไรเลย
หมวก
หมดอีกแล้วเหรอใส่ได้ใส่ได้ใส่
รู้ปะ เขาเมื่อก่อนเขาไม่ชอบหมวกแต่ช่วงนี้เขาชอบหมวกเพราะอะไรรู้ปะเขาไม่ค่อยสระผมเขาไม่สระผมแบบสามวันอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่หมวก
ใส่ทับไปเลยใส่ทับเลย
แทนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรามีหมวก
นี่เท่ชิ
นี่เราต้องหันโลโก้ออกปะโลโก้ยังไง
เริ่มเริ่มเหมือนแบบหมวกนักมายากลอะที่สูงสูงอะพอต่อ
วิงกาเดียมเลมิโอซาขอเสกให้เจ้าเป็นกบอบอบ
เลวิโอซา
เฮ้ยเขาชอบมากเลยอันเนี้ย โอเคเขาชอบมากจบอะไรดี อะไรอีกแล้วอะไอไออาร์นี่คืออะไรอ๋อหมดแล้ว
แล้ว
นี่ ทุกคนนี่คืออะไร ปีกาปีกา ปีกาจู
โอ้ยเสียงเหมือนมากเอาดิ
จริงเหรอปีกาปีกาจูปีกาปีกา
มันดูอ่อยวะเราว่าเราเราเปิดเลยเดี๋ยวเราอย่าทำเสียงเลย เสียเวลา
คืออะไรอะแกฉันว่าฉันเอาอันนี้ไปทิ้งดีกว่าฉัน
เออเฮ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นปิกาจูอะ What is this
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อะไรอะทุกคน เฮ้ยคืออะไรอะ
มันคืออะไร
ไม่รู้อะต้องอ่านหน้ากล่อง Nintendo
Nintendo Switch
Switch คุ้นๆว่ะเหมือนเคยเห็นคืออะไรอะอะไรอะเฮ้ยทำไมมีไฟอะ เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจเลย
มันคืออะไรวะทุกคนเมย์ไม่รู้จักอะ
นี่นี่นี่มันมีภาพข้างๆอยู่
เครื่องเกมปะ
เหมือนเอาเหมือนเอามาประกอบกันปะ
เออเหมือนเป็นเครื่องเกมอะก็อันนี้เมย์คิดว่าเมย์คงไม่ได้ใช้อะเมย์ขออนุญาตแจกนะคะเออก็เดี๋ยวเมย์จะดูก่อนแล้วกันนะว่าถ้าในกล่องนี้บางอย่างเมย์ไม่ใช้เมย์ก็จะแจกทุกคนนะเพราะว่าเราจะต้องแบ่งปันให้กับคนดู
ไม่ไม่ นี่ไง อ้าวดูหมดแล้วเหรอ
ดูหมดแล้วอ่ะมีอะไรข้างในอ่ะนี่นี่ตากล้องหยิบมาให้มันเป็นอะไรโปเกบอล
มันเป็นกระบอลกระบอล
อย่างงี้ปะ
ไม่ได้โยโย่เธอ เขาให้จับนี่เปิดเครื่องมันก็จะมีไฟอันนี้เห็นไหมมีแสง
แล้วไงต่อ ทุกคนสุดยอดเลยค่ะ สุดยอด
เอ้ยตื่นเต้นนะคนเล่นเกมเขาชอบกันโปเกมอนฟังก่อนเราสามารถเอาโปเกมอนอะเวลาไปเดินป่าเนี่ยเดินหน้าบ้านเธอเอาโปเกมอนใส่ในนี้แล้วเราสามารถพาเดินเล่นได้ในนี้แล้วมันจะเก็บเลเวล
ว้าว เพราะเขาเล่นหมีต่อดีกว่าเขาว่าที่เขาเล่นตุ๊กตาใช่ป่ะเขาคิดว่าเขาปัญญาอ่อนเว้ยแต่พอเขาเจอแกเขารู้สึกว่าโอเคมาก
แล้วเรารู้ป่ะมันสามารถพัฒนาเลเวลได้ เฮ้ นี่ เข้ามาอยู่ในนี้เจ้าหมี
เฮ้ยหมีเขาหา
อยู่ในนี้แล้ว
ย
ออกมา เลย
เฮ้ยมาได้ไงอะ เฮ้ย เฮ้ยเหลือเหลือเหลืออีกอย่างปะอันนี้อย่างสุดท้ายแล้วเหรออันนี้อะไรอ่ะอันนี้โอ้ยหนักมากเลยคืออะไรอ่ะหนักมากเลยอ่ะอันนี้นะคะเป็นไดซันอ่านว่าไดซันหรือไดซันคือเมย์รู้ว่าผู้หญิงทุกคนอ่ะต้องอยากได้เว้ยเพราะเมย์ก็อยากได้มานานแล้วเฮ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณใครอ่ะ
ขอบคุณใครวะ
คือมันจะมีแบบคือเมย์ขอโมหน่อยคือเมย์อยากได้มานานแล้วมันมีทั้งแบบแบบไดผมได้หนีบผมได้เดี๋ยวแกะมาดีข้างในมีปะเนี่ย
สรุปกล่องเปล่าอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้สึกว่าอาจจะมีคนใส่หินมาแทนทุกคนตากล้องคิดว่าเราจะให้ Nintendo มันมันก็เลยไปสั่งซื้อเครื่องเกมอยู่เมื่อกี้ไปสั่งซื้ออะไรแผ่นเกมปะเฮ้ยเราไม่ได้ให้เราบอกเราจะให้คนดู
เกมแผ่น เฮ้ย
นี่เฮ้ยนี่ของเขาใช่ปะ
เฮ้ยสวยว่ะ เท่ว่ะ
อันเนี้ยมันจะสามารถแบบม้วนๆผมได้ลอนๆแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นหวีแบบทำให้ผมตรงคือดีอะเอาตรงๆนะเพราะว่า
ขอซื้อต่อสองพัน ไม่กลิ่นหอมว่ะกลิ่นใหม่ว่ะเหมือนรถเลย
ใช่ไหม ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกล่องนี้ผู้ใหญ่ใจดีใครให้เมย์อ่ะทุกคน
เท่าไหร่แสนแล้วปะ
กล่องเนี้ยคือแบบมูลค่าเท่าไหร่ดีวินตีราคาฉันให้ฉันตีให้ล้านหนึ่งเลยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านเนี้ย
คร่าวๆอ่ะ ของดีเอาอ๋อ อันนี้น่าสิบล้าน
<laughs> เฮ้ยแต่เมย์ว่าประมาณแสนวะเพราะว่าแบบมันมีพวกแบบของแบบแบรนด์เนมด้วยนิดนึงแล้วก็เครื่องเกมง่อยๆของใครบางคน เฮ้ยแล้วก็มีไดร์เป่าผมที่เมย์แบบอยากได้มานานมาก
เกม คือว่าเครื่องเกมง่อยๆเดี๋ยวดูนะแต่จะมีคนที่รัก
ๆเฮ้ยเขาไม่ได้พูดเครื่องเกมง่อยเขาตัดออกเขาตัดออก
ใน Nintendo ใน Nintendo มาเกลียดเธอ
ฉันไม่ได้ทุกคน เครื่องเกมคือแบบสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมแค่สุดยอดแล้วมาคนที่ Nintendo ที่รักใน Nintendo จริงๆจะเกลียดเธอ
ทุกคนก็อยากรู้ไหมล่ะคะว่าใครอะที่เป็นคนซื้อกล่องนี้ให้เมย์คือจริงๆแล้วอะ ใช่ค่ะทุกคนจริงๆแล้วเมย์เป็นคนซื้อเองค่ะดูสิเต็มเลยอ่ะ หวังว่าปีหน้าเมย์คงไม่ต้องซื้อเองอีกนะคะ <laughs> ชอบน้ำตา ทุกคนคะทุกคนก็รู้แล้วนะว่าใครซื้อให้เมย์อืมก็ตามนั้นแหละทุกคน หวังว่าปีหน้าเมย์จะได้กล่องเท่าบ้านแบบมหึมาแบบตุ่มตุ่มตู่เลยนะ
จะได้กล่องใหญ่กว่านี้ โอ้โหเธอกว่าเธอจะอายุสามสิบเธอไม่ได้กล่องทั้งโลกไปเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้บ้า
ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมย์ด้วยนะกิ้งกิ้ง รักทุกคนมากเลยครับไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายทำไมเสียงสั่น <laughs> โอ้ย บาย